พี่เลมอนพี่เลมอนเป็นเชฟอะไร
เชฟกระทะเน่า
พี่ดีโน่
แล้วเป็นเชฟเป็นเชฟกันไก่
ไหนมารีวิวให้ดูหน่อยไข่เจียวเป็นยังไงบ้าง ได้ใส่น้ำปลาไปกี่หยดได้จำสูตรหรือเปล่าว่าใส่น้ำปลาไปกี่หยด
ทำเอง อีกี่หยด
น้องเป็นคนใส่นะแต่ถามอีเอา
นี่ทำโน่ใส่ไหม
หนึ่งยก
หนึ่งยกแล้วซอส
ช้อนหนึ่งยก
ซอส
หนึ่งยกเหมือนเดิม
อ๋อนี่คือสูตรของความอร่อยใช่ไหม
แต่น้องเป็นคนคนเองแหละ ต้องทำมาสดๆเลย สดๆต้องทำออกมาใหม่ๆ
ใครเป็นคนเทน้ำมันน่ะ
นี่ไงแต่น้องเป็นคนคนเอง แต่ก็เคยแต่ก็มีไข่แตกแบบ สร้างตุ่มลงไปแต่น้องเอาออกได้
อืมอ๋อไข่ที่มันเป็นเศษเปลือกอะเหรอลูก
แต่มีอันนึงเสื้อมันนึงที่เราใช้มาแล้วล้างแล้วนุกไม่เอาอันนั้นเลย เฮ้ยวิไปแม่ ปุ๊บคิดแล้วเอาไปเนี่ย โอ้นะ